เอาวางไว้ก่อนครับวางไว้ก่อน อ่าพี่น้อยมาใกล้ ทางนี้ อ่าพี่น้อยมาตรงนี้ครับ อ่ะถวายแล้วครับ ครับ อ่าพี่พี่พี่เยี่ยมพี่เยี่ยม
ปัจจัยไม่ครบนะมีกี่ซองเมื่อกี้เนี่ย ก็นับให้พอดีนับให้ตรงที่หน้าพระอยู่นะตรงวางให้ตรงๆนะไม่ใช่ว่าเออวางให้ตรงไป นะครับ วางให้ตรงพระพุทธเจ้าจะไปทำคนบางคนแล้วก็
บังสุกุลก่อนจึงถวายนะ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุสันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปจิตวานิรุสันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปจิตวานิรุสันติเตสังอุปาสโมสุโข ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนตานังอุปกปติ หิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะปนรโสยะถา มณิโชติลโส ยะถา
เสร็จแล้วนะครับเราจะเชิญนะครับ ภาพของท่านนายกทักษิณชินวัตรนะครับไปที่ ทำพิธีรดน้ำดำหัวก็ลองนอกก่อนนะครับ แต่ว่าคนแสดงเรานะครับไม่ไม่ยอมร้อนนะครับเพราะว่า ราชประสงค์วันนี้นะครับพี่น้องที่อยู่ เหตุการณ์สิบเดี๋ยวบังสกุลก่อนนะครับอาจารย์ นะครับเดี๋ยวบังสกุลเสร็จแล้วเราจะทานอาหารแล้วก็เชิญผู้สูงอายุนะครับรดน้ำดำหัวนะครับ